วันนี้ครับเราได้ชนะโปรก็กับเกมชัดเกมบักตอนแรก นะครับนะพูดอะไรของมึงเนี่ยคอย แล้ววันนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นตัวละคร SCP กันอีกแล้วนะฮะซึ่งก็บอกเลยว่า EP นี้เป็น EP ที่ 2 กันแล้วนะครับโอ้โหซึ่งมีตัวแปลกๆมากมายแล้วก็ตัวเท่เยอะเลยนะฮะซึ่งบางตัวเนี่ยผมก็เห็นไปแล้วนะครับเพราะว่าไอ้สปายมันไปแปลงร่างหลายรอบมากเลยนะครับไปดูคลิปสปายนะครับจะได้รู้นะครับนะว่าผมงงมากเลยครับตัวพวกนี้มันคือตัวอะไรสุดท้ายมันก็คือ SCP นี่เองนะครับพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า พวกนี้ 14 ตัวเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับไปลุยกัน เอาละครับตัวแรกใน EP ที่ 2 ของเรานะครับนั่นก็คือคุณหมออีกาดำ SCP 049 นะครับซึ่งทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีแล้วผมก็รู้จักด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยว่าพี่แกเนี่ย นั่นแหละ ทุกคนรู้อยู่แล้วไม่ต้องเล่าหรอก เอาละครับเปิดฉากผมอยากให้มันเจอกับ SCP 939 นะครับดูซิจะเป็นยังไง ตุ๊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 หมออีกาดำกันหรือขอกัดคอหน่อยได้ไหมงับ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 โอ้แกอย่ามากัดคอฉันโอ้โห เฮ้ยแม่งโคตรเก่งนะครับสับครั้งเดียวตายนะครับบักหามนี้กูไม่น่าไปกัดคอแม่งเลยขอโทษครับพี่ เอาละครับถ้ามันตีเก่งนะมันต้องเจอกับเฮ้ยพี่หน้ากากตัวตลกนะครับ SCP 035 เอาละมาดูกันว่าใครจะเก่งกว่ากันนะครับถือมีดเหมือนกันเลยนะครับนะไอ้นี่ถือมีดเป็นแบบมีด นักรบหรือเปล่าไอ้นี่ถือมีดสปาร์ตันสักอย่างหรอวะดีดิเอาไว้เอาโอ้โหกลัว ทำไมไอ้นี่มันไม่ทำให้กลัวบ้างล่ะครับนะหมออีกาดำทำไมไม่มีอ่ะจะประจักษ์นี่เดี๋ยวเฮ้ย อะไรมึงเฮ้ยกลัวอีกแล้ว แกทำให้ฉันกลัวแกตายนี่เนี่ยโอ้โห ครั้งเดียวตะกี้โคตรเท่นะครับนะโอ้โหมันเป็นฉากไฟที่โคตรเท่เลย <laughs> ตะกี้มันแบบเอียงนอนอะ แล้วก็ นะครับตายเลยนะฮะ เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็ยังหนีไม่พ้นหมออีกาดำนะครับแต่คราวนี้นะครับนะมีพลังเว้ยเฮ้ย นะครับนะดูซิมันทำอะไรได้ไปลุยตุ๊ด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 คราวนี้แกจะโดนร้ายว่ามาโอ้โห เจอพลังของคนในคอมเบนเซอร์ของไอ้พวกเผ่าโครงกระดูกนะครับนะเอาดิหมอผีโครงกระดูกนี่แกได้กลายเป็นผีแน่ ทำให้ฉันกลัวงั้นเหรอคราวตะกี้ฉันอ่อนให้นี่แน่คราวนี้แกได้เป็นผีแน่นี่แน่อู้จิ้มเข้าไปนะครับเฮ้ยทำไมมันอึดขึ้นวะนะครับตีเบาลงนะครับหมออีกาดำ ตีเบาลงนะครับตะกี้ที่จริงมันตีครั้งเดียวตายนะตะกี้ยังตีครั้งเดียวตายสงสัยตะกี้เป็นสายตีอันนี้เป็นสายเวทนะครับนะแต่ก็ยังตีได้อยู่อู้ตีเบามากตีเบามากเฮ้ยไม่ตายสักทีว่ะนะครับ ไอ้หน้ากากตัวตลกแม่งก็โอ้โหนะครับนะสนุกสนานมันเลยนะครับโอ้แกตีเบากว่าเดิมนี่ฮ่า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 แกคิดว่าเอ้ยเอาแล้วนะครับนะกลายเป็น <laughs> โครงกระดูกให้กับคุณหมอ SCP หมอเกียร์ดำเลยนะครับ เอาละครับตัวต่อมานั่นก็คือ SCP 073 นะครับนะหรือว่าคาอินของเรานั่นเองนะครับซึ่งมันทำอะไรได้วะเนี่ยผมไม่รู้จักตัวนี้เลยนะฮะเอาละนะอ่ะเจอกับบัก SCP 2191 แล้วกันนะครับนะกูจะแดกมึงกูจะแดกมึงโอ้โหตะกี้หมัดหนักนะครับหรือแกตาย โอ้โหนะครับนะไอ้นี่มันเป็นเทพปะวะคุ้นๆนะครับนะ เอาสิมานี่แน่โอ้โหต่อยไปทีเปลวเว้ยเฮ้ยตายเลยเฮ้ยเก่งนะเนี่ยนะครับ เอาเรื่องว่ะ อ่ะต่อยเก่งดีนักมึงต้องเจอกับแก๊งขี้เมาไอ้พวกเรารุมสกรรมมันดิไอ้คาอินเนี่ยเฮ้ย SCP อ่ะ SCP ก็ SCP อ่ะกูไม่กลัวหรอกเอาอะไรมึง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 นี่นี่ก็ให้เขาจับตัวอะไรดิเป็นเทพเปล่าวะโอ้โหต่อยทีแป๊กสลายวง <laughs> ตายหมดเลย อ่ะแล้วตัวต่อมาก็คือ SCP 076-2 นะครับนะ Able นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับด้านขวาเนี่ย นี่นะครับนะตัวประมาณเนี้ยไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไร เอาละมาดูนะครับความสามารถของพี่เอเบิลเราตุ๊ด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 เอา อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอยากมาเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยปัดดาบได้ด้วยนี่แน่โอ้ โหมันเป็นเทพปะวะไอ้พวกนี้นะครับนะพวกเทพดิเอาไปเฮ้ยมี SCP ตัวไหนเป็นเทพปะวะนะครับนะนี่มาโอ้โหเอาดิ มาเอ้ยดีแล้วพวกเรานะครับผมจะลองสู้กับมันดูดิผมว่าผมสู้ได้นะถ้าผมบังคับเองมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวเอ้ยกลัวกลัวกลัวอีกแล้วตั้งความกลัวไว้ตั้งความกลัวอย่าไปกลัวมันเอาละมาสู้กับกูเลยมาเอาละอะไรมึงหลบขวานี่อะไร คิดว่าแน่เฮ้ยสวยแล้วมึงสวยแล้ว เอาเฮ้ยมันตีเบาอยู่มันตีเบาอยู่เฮ้ยกลัวกลัวตั้งความกลัวไว้ตั้งความกลัวไว้ ขอฟันทีดึงอ่ะพี่นะครับอะไรอะไรเลย โอ้ชิบหายโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมตาย เอาละครับตัวต่อมานะครับแล้วก็คือ SCP 1678 นะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันคือยามโจ้แถวบ้านผมนั่นเอง ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> จามโจ้เตี่ยมึงดินะครับนะมันคือความหลอนของลอนดอนนะฮะอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันเว้ย มันคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ มัน <laughs> คือตัวอะไรท่านผู้ชมคิดว่ามันคือตัวอะไรนะครับเราอันนี้ผมไม่รู้อีกแล้วอ่ะ ผมจะเรียกมันยามโจ้แล้วกันนะครับมันยามโจ้ SCP 1678 มาดูกันนะครับมันทำอะไรได้ เอาละครับมาดูกันนะครับมันเจอกับซอมบี้นะครับนะ ซอมบี้ SCP 008 นะครับเราจะเป็นยังไงครับเจอกันโอ้โห ซอมบี้กูตายเลยนะครับนะทำอะไรไม่ได้ อ่ะงั้นลองให้มันเจอกับเจ๊ยิงสาวมรณะเชื้อโรคไวรัสทีนะครับนะมาแล้วดีเด้ SCP 353 นะครับตัวนี้เอาละตีโอ้โหฉันไม่ได้โชว์พลังฉันเลย เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็คือ SCP-011 นะครับซึ่งก็บอกเลยว่าข้อมูลเนี่ยมันบอกมาว่าอะไรมันเป็นรูปปั้น รูปปั้นที่ถือดาบคาบศิลาเอ้ยอะไรวะปืนคาบศิลาอะไรสักอย่างนี่แหละครับนะซึ่งผมก็มันเป็นรูปปั้นอ่ะมันเป็นรูปปั้นแล้วทำไมมันเป็น SCP ได้วะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันก็งงๆนะครับนะอยากให้น้องๆไป ศึกษาต่อเองนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้มาเจาะลึกเกี่ยวกับอธิบายนะครับพี่ประแคสให้ดูเฉยๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่าพี่แกทำอะไรได้นะฮะ เอาละมาให้มันเจอกับเอเบิลนะครับนะSCP อีกตัวหนึ่งเอาละยิงเข้าไปโอ้โหเอาเว้ยปืนคาบศิลาเหรอวะเนี่ย ซึ่งตัวมันเป็นรูปปั้นนะครับตัวมันจะเป็นเทาๆหมดเอาเว้ยเอา โอ้ฉลาดว่ะไอ้นี่เอเบิลโอ้ยฆ่าเลยวะ เมื่อกี้คุณเห็นไหมมันแบบจะยิงกูไม่ให้มึงยิงกูล็อกไว้นะครับนะตะกี้โคตรเจ๋งเลยนะฮะซึ่งก็บอกแล้วนะครับว่าปืนของพี่แกเนี่ยSCP 011 เนี่ยนะครับนะก็แรงพอใช้ได้นะโอ้โหดูดิยิงไปเทแล้ว3ตัวเลยนะครับนะดูดินะครับนะเอาละตู้โอ้โหมึงไปยืนเรียงกันทำไมแล้วก็มึงจัดนี่หว่าไอสัตว์ เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็คือ SCP ที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือ SCP ขนมปัง ไม่ใช่แล้ว SCP 173 นะครับนะผมโดนตบมันบ่อยๆในเกม Jerry Bot นะครับนะไอ้นี่เนี่ยก็คือแบบว่าห้ามหันหนีนะครับนะแบบว่าหรือเปล่าวะไม่มั่นใจนะครับก็คือในเกมอ่ะที่ผมเล่นใน Gmod ก็คือผมห้ามกระพริบตาใช่ไหมห้ามกระพริบตาไม่งั้นมันจะแบบ ปุ๊บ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 ว้าไปแต่ละจุดนะครับนะเพื่อมาแดกคอเรานะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าคลาดสายตากับมันเด็ดขาดนะครับ SCP 173 ตัวนี้นะฮะเอาละมาดูนะครับในเกม TABS มันทำอะไรได้ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่เหมือนเลยนะครับนะมันไม่เหมือนเลยนะครับแต่เขาก็ทำสุดความสามารถแล้วแหละเข้าใจเขาได้นะฮะ เอาละผมจะให้มันเจอกับยามโจ้ดูนะครับยามโจ้บอกโอ้ฉันจะไม่กระพริบตาเลยเฮ้อมันจะบิงได้ปะโอ้โหยิงไปเฮ้ยโอ้โหหมัดเดียว <laughs> ยามโจ้กูตาย เอาละถ้ามันตีแล้วประชิดเก่งยังใช่ไหมมึงเจอกับหน้ากากตัวตลกหน่อยเป็นไงโอ้โหฟันไปแล้วเฮ้ยต่อยพาทั้งคู่เอาเว้ยมาเอาเฮ้ยกลัวกลัวโอ้โห SCP 173มึงไม่กลัวดิฉันไม่กลัวฉันพูดไม่เป็นด้วยซ้ำนี่แน่แต่ทำไมในเกมนี้ฉันพูดได้เนี่ยก็เพราะว่าคนพากย์มันพากย์มั่วไงล่ะเอาฟันไปฟันไป173 173สู้เขาเร็วลูกพ่อไอ้หนุ่มขนมปังลูกปั้นมรณะเร็วว่ามายังไงโอ้โหแม่งเดินหนีนะครับนะโอ้โหไอ้ตัวตลกมึงก็โอ้ยนะครับโอ้โหแม่งวิ่งเร็วจริงว่ะวิ่งเร็วจริงโอ้โหต่อยบัดเดียวกูตายเลยเหรอวะเนี่ย เอารับตัวต่อมาก็คือ SCP 106 นะครับนะ The Old Man นะครับนะหรือว่าชายแก่ผู้เหงางำเงียกนะครับนะนะครับอันนี้ไอท่อนหลังผมเติมเอานะครับนะ เอาละครับมาดูกันนะครับว่า SCP ตัวนี้นะครับนะชายแก่งำเหงียกของเราเนี่ยจะสามารถสู้เด็กแว้นวัยรุ่นหนุ่มๆอ้อๆได้หรือเปล่านะใน3ตัวนี่อุ้ยแม่งโกงนี่หว่า พลังแม่งเหนือเมฆที่สุดแล้วนะครับตัวที่ผมเจอมาใน SCP เนี่ยนะครับนะแม่งปล่อยพลังของ Dark Presence ได้บ้าบอไปเนี่ย เอาละนะครับนะถ้าไอ้แก่งำแงกมันโกงนะครับนะมันใช้พลังสุดยอดของมันนะมันต้องเจอกับหน่วยพิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ใช่แล้วนะครับนะมัวจิบายดิหน่วยควบคุมเอาดิเอาดิตายดิตายอุ้ยแม่งลอยได้ด้วยโอ้โหตายชิบหายแอะนะครับไม่ได้อึดนะครับนะไอ้ชายแก่เงางำแงกนะเอาตายได้แค่ตัวเดียวเองนะครับนะ <laughs> เอาครับแล้วตัวต่อมาก็คือ SCP 610 นะครับนะซึ่งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า ตามเมงตังตองกับปะกะ ลืมนะThe Flash Dead Head นะครับนะซึ่งมันหมายความว่า แม่งกูลืมอีกแล้ว เอาเป็นว่าเราไม่ต้องรู้ความหมายมันหรอกเนาะเล่นๆไปเถอะนะครับนะให้มันเจอกับตัวมันเองนะดูซิ610ทำอะไรได้ใช้เคียวนะครับนะแล้วมีพลังอย่างอื่นไหมไม่มีนะครับนี่แน่ ดี แก มันพูดได้ไหมเนี่ยโอ้โหตามันสีแดงเลยนะครับนะมาสิมาสิแม่งอย่างกับไอรอนแมนนะครับดูไปดูมาในเกม TABS เนี่ยผมไม่รู้นะครับตัวจริงหน้าตามันเป็นยังไงแต่ก็น่าจะหน้าตาน่ากลัวเหมือนกัน เอาดูตะขอมันไปติดอยู่ไหนกันทั้งคู่เอ้ามึงจะออกกันยังไงเนี่ย อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน นะครับโอ้โหแม่งใช้เขียวจิ้มกันแกติดทั้งฉันเหรอโอ้แกตั้งหาที่ติดทั้งฉัน แม่งไม่ตายสักที นะครับนะกำลังจะตายแล้วนี่เนี่ยโอ้โหสับไปนะครับเคียวเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงใหญ่ขนาดนี้สับเข้าตัวผมว่าทะลุอ่ะมีทะลุอ่ะนี่เนี่ยโอ้โห แม่งไม่ตายสักทีว่า ค่าบาทกูก็ไม่ได้ค่ามึงกูก็ไม่ได้อีกใช่ไหมเนี่ยนี่เนี่ยมันจบได้ยังไงเรียบร้อยนะครับจบสักทีนะฮะ โอ้นานจริงๆเลย นะครับแล้วตัวต่อมาก็คือคุณว่าตัวอะไรตัวนี้ คุณว่าตัวอะไร SCP 096 นะครับซึ่งก็บอกได้ว่ามันคือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยนะครับนะผมก็เพิ่งเล่นไปนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะฮะก่อนปีใหม่นะครับนะซึ่งหน้าตามันเหี้ยมากเลยครับไอตัวนั้นไอตัวนี้ก็ยังดูดีกว่านะครับเพราะว่ามันสร้างขึ้นมาเนาะนะครับแต่มันก็เหี้ยอยู่ดีว่ะ <laughs> นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ SCP เนี่ยห้ามมองหน้ามันเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับกับ SCP 096 ไปดูกัน เอาละ SCP 096 ต้องมาเจอกับ SCP 096ตุ๊ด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 ทำได้ โอ้ยเสียงให้กลัวได้นะครับนะที่จริงมันจะร้อง นะครับนะเสียงมันทีเล็กแล้วไปเอามาตะกี้นะครับมันไม่ได้เหมือนเสียงร้องของ SCP 096 เลยนะครับนะผมจำได้นะผมไปเล่นเกมใน Gmod เนี่ยโจรไอ้นี้ชนประจำนะครับไอ้ SCP 096 นะครับนะนี่เดินหนีเดินหนีโอ้โหมันเร็วมากเฮ้ยอย่าตกนะเว้ยอย่าตกนะเว้ยนะครับเดินไปไกลๆดี ดูมาฟันกันพวกเราจะรักกัน มันจะจบไปเลยเนี่ยโอ้ นะครับเอาตัวอื่นมาสู้กับมันดีกว่า เอาตัวตะกี้แหละนะครับ SCP 610 นะครับนี่เอาดิมาดิ ฟันเอา ทำให้กลัวครับโอ้ฉันกลัวฉันกลัวเกิดอะไรขึ้นกับฉันแกทำให้ฉันกลัวนี่เนี่ยสับเข้าไปนะครับนะ SCP 096 มันก็จิ๋วเจินจิ๋วเกินนะครับนะ ยังไงโดนฟันหัวไปโดนฟันหัวไปกะ แม่งเสียงลิงมาจากไหนวะมึงพากมัวมัวนะครับบักข่อยเนี่ยเอาสิมาดิมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหตายยังวะตายยังแม่งยังไม่ตายอีกโอ้ยนะเอาสะดุดล้มบันไดอีกโอ้เอามาเล่นในเกมแถบนี้คือโคตรมั่วนะครับผมบอกเลยนะครับนะส่วนเรื่องข้อมูล SCP ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยลืมไปซะนะครับนะล้างสมองตัวเองไปนะครับนะเหมือน MIB นะครับนะโดนแฟดปึ๊กนะครับนะจงล้างสมองพวกเจ้าซะแล้วพวกเจ้าจงลืมไปซะสิ่งที่ข้าพูดไปนะครับนะ <laughs> เพราะผมมั่วข้อมูลมากนะครับนะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยผมต้องไปแปลอังกฤษอีกทีหนึ่งไงแล้วผมไม่ค่อยถนัดอังกฤษไงแล้วมันก็ไม่มีแบบ ภาษาไทยมาแบบจริงๆจังๆอ่ะเพื่อมาบอกว่าตัวนี้คืออะไรจริงๆนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็ไม่ใช่ตัวหลักที่แบบเราจะรู้จักกันด้วยอ่ะนะฮะแต่ SCP 096เนี่ยผมรู้นะครับนะอ่ะยังไง เอาคานไปหากันที่รักฉันรักเธอนะเอากลายเป็นผัวเมียกันซะแล้วเอา แม่งช่างแม่งเหอะคู่นี้ มึงไปทำอะไรกันที่ไปใจป่าก็จะไปทำไปเถอะนะครับเฮ้ยมีโกรธแล้วเว้ยเฮ้ยโกรธแล้วอยู่ดีๆโกรธอยู่ดีๆโกรธนะครับมาของขึ้นไปทำอะไรวะเขาไปทำอะไรให้มึง นะครับจบเกมสักทีเลยครับนะโอ้โหตอนแรกเกือบจะไปแล้วนะครับนะแต่ทีเห็นมันโกรธเลยหันกลับมาดูสักหน่อยนะครับปรากฏว่าชนะ เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็คือ SCP 352 นะครับซึ่งเราอาจจะเคยได้เห็นกันแล้วนะครับใน การเล่น spy ของผมใน Team Fortress นะครับเพราะว่าไอ้ spy เนี่ยมันกลายร่างไปเป็น SCP 352 นะครับครั้งหนึ่งแล้วผมก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรปรากฏว่ามันคือตัวใน SCP นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่านะครับว่าเฮียแกเนี่ยที่มันชื่อว่าบาบายาก้าเนี่ยมันจะทำอะไรได้นะครับไป อ่ะเจอกับเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับสายป่วนบักนี่เนี่ยเอาสิตัวเป็นเห็ดโอ้ตัวทำไมตัวจะเป็นเห็ดเฮ้ยทำให้กลัวได้ทั้งคู่นะครับเอายังไง เอาเลยเป็นตัวเป็นเห็ดนะครับ SCP 096ทำไมตัวจะเป็นเห็ดวะเนี่ย โดนกัดเฮ้ยใครกัดวะนะครับบาบายาก้ามึงกัดได้ด้วยเหรอกูเพิ่งรู้นะครับนะเอาโยนไป ตกนั่นตกนั่นตกนั่นเฮ้ยอย่ามาใส่กลัวกันตอนนี้นะตกนะเว้ยผมบอกไว้ก่อน ใครตายยังอ่ะมึงเดินไปไหนของมึงนะเอ้ยหันกลับมาสู้กับมันดิ นะครับมันชอบสะดุดล้มอ่ะไอ้096เนี่ยนะครับเอาเอ้ยบาบายาก้าดูดว่ะดูดว่ะเฮ้ย SCP 096ดูดโกรธแล้วนะครับนะโกรธแล้วนะครับนะมึงมาดูดอะไรเลือดกูมันมีน้อยอยู่แล้วตัวกูก็ผอมลีบอยู่แล้วมึงยังจะมาดูดกูอีกเหรอ แบ่งโดดกันไปดูดกันมา เอายังไงกันแน่คุณว่าใครชนะเรียบร้อยนะครับบาบายาก้าแพ้นะครับนะ SCP 352มรณภาพ เอาละครับแล้วตัวต่อมาก็คือ SCP 682กูจะแดกหน้ามึงนะครับนะซึ่งก็บอกได้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือกิ้งก่าอมตะนะครับนะผมไปดูมาอีกช่องหนึ่งนะครับอีกช่องหนึ่งเขาบอกมาอย่างนี้นะใครอยากไปรู้ข้อมูลเพิ่มอะไรอย่างนี้ของไอ้ตัวกิ้งก่าอมตะนี่ก็ไปดูเองนะฮะ เอาละแล้วมาดูกันนะครับว่าพี่แกทำอะไรได้นะครับมาสู้กันเลยนะครับนะเอาตัวเหมือนกันนี่แหละอ่ะดูสิ เอาดิหมัดตรงหมัดตรงโอ้โหต่อยหัวมึงต่อยหัวเปิดเพลงมวยไทยดิคอยมึงเปิดเพลงมวยไทยดิกูของขึ้นแล้วกูอยากต่อยหน้ามันอ่ะ นี่เดี๋ยวโอ้โหกูพักซะเสียเอ็น SCP เลยครับภาคเสียง SCP เลยนะครับตอนนี้ ต่อยไปบัดซ้าย one two one two uppercut ไป uppercut uppercut อย่าล่วงช่วงอย่าล่วงช่วงอย่าลงช่วงอย่าลงช่วงโอ้โหต่อยท้องไป แกนี่เด้อโอ้โหแกจะต่อยท้องอะไรฉันนักหนารู้ไหมฉันเพิ่งกินข้าวมาเดี๋ยวก็อ้วกใส่หน้าแม่งหรอก มาดิมาดิโอ้โหมึงต่อยท้องกันอยู่นั่นแหละ ต่อยหน้ากันบ้างโอ้ยมึงต่อยคอหัวมึงรู้ไหมว่าคอกูต้องเอาหายใจเนี่ย เอายังไงมันไม่จบสักทีละ แลกกันไปแลกกันมามึงไม่จบสักทีหรอกอ่ะเอาดินะคะนะ ผมชอบอย่างหนึ่งนะไอ้กิ้งก่ามันใส่เสื้ออาดิดาสนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมพูดมั่วนะครับนะนี่เนี่ยต่อยท้องไปต่อยท้อง แม่งไม่จบไม่สิ้น อ่ะ แลกกันไปแลกกันมา อ่ะ แย่เฮ้ย แย่เฮ้ย กูข้ามเลยแล้วกัน เอาละตัวต่อมาก็คือ SCP-1529 นะครับนะ King of the Mountain โอ้โหนะครับโคตรเจ๋งว่ะนะครับนะสุดยอดพระราชาแห่ง ภูเขาเหนือแอฟริกาใต้ที่มีโคโรคแค่หนึ่งตัวนะครับนะพูดอะไรของกูเนี่ย เอาละมาดูกันนะครับว่าพี่แกทำอะไรได้นะครับนะ รู้สึกว่าจะปล่อยไอ้ได้ปล่อยไปแล้วแลกๆกันนะครับนะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด แข็งคู่เอาละนี่ปล่อยไปโอ้โหนะครับนะ นี่คือศึกระหว่างสู้ระหว่างพระราชากับพระราชาเอาทำไมอยู่ดีๆแข็งล่ะเอา โอ้โหโดนแลกกันไปแลกกันมานะครับนะชุดนี้เอาสิมาดิต่างคนต่างแข็งยังไง มึงจะสบตากันอีกนานไหมมึงจะสบตากันอีกนานไหมปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปปักเข้าไปคุณว่าใครจะชนะ เฮ้ยเอาเว้ยโอ้ถ้าอยู่ระยะใกล้กว่านี้นะครับจะพ่นได้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะตะกี้ผมแค่จะเดินให้มันเข้าใกล้กว่านี้นะครับไอ้นี่เดินเข้าไปใกล้ๆนั่นแหละพ่นไฟไปนะครับผมไม่ได้กดอะไรนะผมแค่กด W เดินไปด้านหน้ามันก็ปล่อยไฟกันเองเฮ้ยมันก็ปล่อยน้ำแข็งนะครับนะนี่ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวน้ำแข็งแน่ๆเลยนะครับนะรู้สึกว่าคนไอ้ทำ mod เนี่ยไอ้ทำสร้างเวิร์กช็อปมาเนี่ยน่า จะให้มันเป็นตัวน้ำแข็งไปเลยนะครับดูดิปล่อยแต่น้ำแข็งนะครับดูดิ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยนะครับตัวดึงมันสู้กันโคตรนานเลยผมขี้เกียจจะพากเราได้เนี่ยเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพากอ่ะ นะครับนะบักซ้ายตายนะครับบักขวารอด เอาละครับตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือ SCP-1471 นะครับนะซึ่งหน้ามันใช่เหรอวะนะครับนะมาในเกมผมดูในรูปเนี่ยคือแม่งโคตรน่ากลัวนะครับนะแต่พอมาดูในเกมมันแบบ ใช่เหรอวะตัวนี้แม่งหน้าเหี้ยเหี้ยนะครับนะกลายเป็นหมาเฉยนะครับตัวจริงอันนั้นมันไม่ใช่หมานี่นะครับหน้ามันเป็นหัวกะโหลกไม่ใช่หรอวะนะครับนะ <laughs> ซึ่งเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าพี่แกเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับในเกม TABS เอาละมาดูนะครับนะไอ้พวกขี้เมาเนี่ยลมสู้ไอ้พวกเราแม่งจัดแม่งเลยนะเฮ้ยขอกินไข่หน่อยเฮ้ยอยากกินไข่หน่อย รู้สึกว่าจะบำรุงเยอะนะเฮ้ยเมาเนี่ยขอเหล้าหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ลุมมันลุมมันลุมมันพวกลุมมันพวกอันนี้นะครับไอ้พวกขี้เมาไม่รู้จักความตายนะครับนะเพราะเวลามันเมามันไม่รู้เรื่องมันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น นี่เนี่ยโอ้โหนะครับนะไอ้นี่ก็โอ้โหมาเลยโอ้สับมันสับมันเลยนะครับนะสับมันสับมันโอ้โหมีกรงเล็บอย่างกับบูฟรีนโอ้โหเอาดิเอาดิเอาดินะครับดูเอาดิเอาดิเอาดินะครับนะไอ้ขี้เมาบอกเฮ้ยกูเห็นในตัวจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้ดิทำไมอยู่ในเกม TABS แม่งเกรียนจังเลยนะครับนะ อ่ะ แม่งเอ้ยอย่างโอ้โหนะครับพวกนี้มันไม่ตายไม่จบไม่สิ้นสักทีวะทำไมมันตีเบาจังเลยวะ SCP 1471นะครับนะตีโคตรเบาอ่ะนะครับดูดิดูดินะครับนะผมเพิ่งเคยเห็น SCP ในเกมนะครับนะก็คือเป็นอย่างนี้นะครับนะแต่ถ้าไปเห็นจริงๆเนี่ยผมโอ้โห <laughs> ผมก็มองมันต่างไปเลยอ่ะเพราะว่าผมเห็นมาแบบว่าตอนแรกเป็นตัวตลกอย่างเงี้ยนะครับในเกม TABS เนี่ยพอไปดูของจริง ผมว่าน่าจะมุมมองเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับนะ ดูดิ นะยังไม่ตายเลยครับนะอ่ะจบกันไปในคลิปนี้แหละนะครับนะอ่ะตีกันให้ตาย อ่ะนะครับนะส่วน SCP ใน EP ที่ 3 ก็รอดูนะครับว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับนะซึ่งช่องใหญ่ช่องหนึ่งของไทยนะครับก็ cast กันไปแล้วเนาะนะครับนะก็ไปดูช่องนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากดูช่องผมอยากดูเวลาผมพากย์อย่างนี้ก็ดูนะครับรอดูต่อใน EP ที่ 3 ก็ได้นะครับนะโอเคเอาละสำหรับวันนี้นะครับนะในการเล่น SCP ทั้งหมดใน EP ที่ 2 ก็ต้องจบไปเท่านี้แหละโอเคบ๊ายบายจุ๊บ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 
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ